รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการสนุกคิดคณิตม.ปลายกับคุณครูโปเต้นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาตะลุยโจทย์ไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของความน่าจะเป็นที่เราได้เรียนกันไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้ สอง อี พี ที่แล้วนะคะ แบบฝึกหัดความน่าจะเป็น เอาละค่ะน้องๆ รีบหยิบปากกากระดาษดินสอมาเริ่มเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะลองมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ว่าเรายังจำได้อยู่หรือเปล่า เราไปเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ สำหรับข้อแรกนะคะ โจทย์บอกว่า ให้นักเรียนโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้ง จงหาจำนวนเหรียญที่เกิดขึ้นในหน้าต่างๆโดยให้เขียนแผนภาพต้นไม้ น้องๆยังจำแผนภาพต้นไม้ได้ไหมคะว่าเขียนอย่างไร เราเริ่มต้นเลยนะคะ โยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้ง เหรียญเนี่ยออกได้ทั้งด้านหัว แล้วก็ด้านก้อยนะคะ ครูขออนุญาตแทนค่าของให้ตัว H เนี่ยนะคะ แทนด้านหัว แล้วก็ให้ T แทนด้านที่ออกก้อยนะคะ โอเค ครูเริ่มจาก H นะคะ โยนเหรียญครั้งที่หนึ่งได้หัว โยนเหรียญครั้งที่สองโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นด้านหัวกับด้านก้อย โยนเหรียญครั้งที่สามโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็จะประกอบไปด้วยด้านหัวแล้วก็ด้านก้อย น้องๆคะ เดี๋ยวเรามาโยงแผนภาพต้นไม้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครั้งที่หนึ่งได้หัว ครั้งที่สองได้หัว ครั้งที่สามออกหัวก็กลายเป็น H H แล้วก็ H นะคะ เหตุการณ์ต่อมาโยนแล้วได้หัว แล้วก็ครั้งที่สองออกหัวเหมือนเดิม แต่ว่าครั้งที่สามออกเป็นก้อย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ออกมาจึงกลายเป็น H H แล้วก็ T ต่อมานะคะ ครั้งแรกออกหัว ครั้งที่สองออกก้อย ครั้งที่สามออกเป็นหัว จึงได้เป็น H T แล้วก็ H ส่วนต่อมานะคะ ครั้งแรกออกหัว ครั้งที่สองออกก้อย ครั้งที่สามออกก้อย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจึงกลายเป็น H T T นั่นเองค่ะ น้องๆคะ ครั้งแรกเนี่ยออกเป็นหัวไปแล้ว เรามาดูที่ว่าโยนเหรียญครั้งแรกออกเป็นก้อยกันบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นก้อย หัว หัวนะคะ ได้มาแล้วเป็น T H H ต่อมาค่ะ โยนครั้งแรกได้ก้อย ครั้งที่สองได้หัว ครั้งที่สามได้ก้อย ผลของเหตุการณ์จึงออกมาเป็น T H แล้วก็ T พอครั้งต่อมานะคะ ออกเป็นก้อย แล้วก็ก้อย ครั้งที่สามออกเป็นหัว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจึงเป็นก้อยก้อยหัวนะคะ ส่วนครั้งสุดท้ายนะคะ จึงเกิดเป็นครั้งแรกได้ก้อย ครั้งที่สองได้ก้อย โยนเหรียญครั้งที่สามก็ได้เป็นก้อยอีก จึงออกมาเป็น T T แล้วก็ T นั่นเองค่ะ โยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้ง ผลลัพธ์หรือว่าจำนวนของเหรียญที่ขึ้นในหน้าต่างๆ จะได้ทั้งหมดกี่ครั้งคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนั่นเองค่ะ แปด เกิดขึ้นจากอะไรคะน้องๆคะ ครั้งที่หนึ่งออกได้หัวกับก้อย เพราะฉะนั้นคือสองถูกไหมคะ ครั้งที่สองออกเป็นอะไรคะ หัวกับก้อยได้อีกสองเหตุการณ์ ครั้งที่สามออกมาได้หัวกับก้อยได้อีกสอง เพราะฉะนั้นครูจึงเอาสองไปคูณสอง แล้วก็คูณด้วยสองจึงเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของแผนภูมิต้นไม้ได้ดังที่เราได้แจกแจงไปเมื่อสักครู่ แล้วก็ผลของเหตุการณ์ที่ออกมาตามหลักการนับก็จะมีทั้งหมด แปด วิธีการนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับข้อแรก เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะสำหรับในตัวอย่างต่อไปนะคะ โจทย์บอกว่าในการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ประกอบด้วย โจทย์แบบปรนัย สี่ ตัวเลือก ห้า ข้อ โจทย์แต่ละข้อมีคำตอบที่ถูกต้องเพียง หนึ่ง ตัวเลือกเท่านั้น จงหาจำนวนวิธีในการตอบคำถามที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีกี่วิธี น้องๆคะสำหรับโจทย์แบบนี้คุณครูแนะนำให้น้องๆทำเป็นแผนภาพต้นไม้ค่ะ เราจะสามารถที่จะแจกแจงวิธีการออกมาได้อย่างง่ายที่สุด เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์มีทั้งหมด ห้า ข้อใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่ง สมมุติว่ามีช้อยเป็น A B C แล้วก็ D นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสของข้อที่หนึ่ง มีโอกาสที่จะตอบเป็นอะไรได้บ้างคะ A B C แล้วก็ D ถูกไหมคะ สี่ ตัวเลือก ข้อที่สอง มีโอกาสที่จะตอบเป็นตัวเลือกได้ทั้งหมดกี่ตัวเลือกคะสี่ตัวเลือกเหมือนกันนั่นก็คือ A B C แล้วก็ D นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสองได้อีก สี่ วิธี ข้อสามเหมือนกันค่ะ ได้อีกกี่วิธีคะ A B C แล้วก็ D เพราะฉะนั้นข้อสามก็ได้อีก สี่ ตัวเลือก เห็นไหมคะ ข้อหนึ่งได้ สี่ วิธี ข้อสองได้ สี่ วิธี ข้อสามได้ สี่ วิธี ข้อสี่ก็สามารถเลือกจากช้อยหรือว่าปรนัยได้อีก สี่ ตัวเลือกก็คือ A B C แล้วก็ D ส่วนข้อห้าเหมือนกันค่ะ ก็เลือกได้อีกสี่ตัวเลือกก็คือ A B C แล้วก็ D สี่ตัวเลือก นั่นแปลว่าในแต่ละข้อจะมีตัวเลือกที่ถูกเลือกเนี่ยทั้งหมดสี่วิธี เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือ สี่คูณสี่คูณสี่คูณสี่ แล้วก็คูณด้วยสี่ ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ห้าตัว เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ วิธีทำได้ไหมคะน้องๆ สำหรับข้อนี้อาจจะฟังดูเอ๊ะมันงงๆ แต่ว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าข้อไหนน้องๆรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันยากหรือว่าไม่รู้จะเริ่มทำยังไง ให้เริ่มจากการวาดภาพหรือว่าเขียนเป็นแผนภูมิต้นไม้แบบนี้ค่ะ น้องๆก็จะสามารถทำโจทย์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในข้อต่อไปกันเลยนะคะสำหรับโจทย์ในข้อที่สามบอกว่ามีนักเรียนห้าคนยืนเข้าแถวเพื่อซื้ออาหารกลางวันของร้านอาหารแห่งหนึ่ง จงหาว่าจำนวนวิธีที่ยืนเข้าแถวที่แตกต่างกันมีทั้งหมดกี่วิธีอ่ะสมมติว่านักเรียนห้าคนนะคะ คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ แล้วก็คนที่ห้า โอกาสที่จะเกิดขึ้นในการเข้าแถวซื้ออาหาร คนแรกก็จะเข้าได้ทั้งหมดห้าวิธี คนที่สอง เข้าได้กี่วิธีคะ สี่วิธี คนที่สามเข้าได้สามวิธี คนที่สี่ก็เข้าได้อีกสองวิธี แล้วก็คนที่ห้าเข้าได้อีกหนึ่งวิธี นั่นหมายความว่าโจทย์กำลังบอกว่าให้เราเข้าแถวด้วยวิธีการยืนที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเมื่อสลับกันยืนคนที่ห้า คนที่สี่ คนที่สาม คนที่สอง คนที่หนึ่ง เรียงกันมาสลับกันไปแบบนี้ด้วยวิธีที่แตกต่างกัน โอกาสที่จะเกิดขึ้นจึงเท่ากับ ห้า คูณสี่ คูณสาม คูณสอง แล้วก็คูณหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิธีค่ะน้องๆคะ ยากไหมคะสำหรับข้อนี้ ครูเชื่อว่าน้องๆน่าจะมีเพื่อนเยอะๆใช่ไหมคะ เวลาไปเข้าแถวซื้ออาหารกลางวันที่โรงอาหารที่โรงเรียน ลองดูสิคะว่าจะได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วิธีแบบที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูในโจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะ สำหรับโจทย์ข้อต่อไปบอกว่ามีชายหกคน ผู้หญิงห้าคน ต้องการจัดคู่แข่งขันระหว่างชายหนึ่งคน แล้วก็หญิงหนึ่งคน ในการแข่งขันกีฬาเทนนิส จะสามารถจัดได้ทั้งหมดกี่วิธี น้องๆคะ ในเกมเทนนิสอันเนี้ยค่ะ เราเล่นหนึ่งคน โดยผู้ชายมีทั้งหมดกี่คนนะคะ หกคนใช่ไหม แต่เราต้องการผู้ชายแค่หนึ่งคน ส่วนผู้หญิงมีทั้งหมดห้าคนใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการให้ผู้หญิงเข้าแข่งขันเพียงหนึ่งคน โอเค เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเลือกคนมาแข่งผู้ชายเราเลือกได้ทั้งหมดกี่คนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกคน เพราะฉะนั้นจึงเลือกได้ หก วิธี ส่วนผู้หญิงมี ห้า คนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใน ห้า คนเนี่ยเราจะเลือกใครก็ได้ใน ห้า คน เพราะฉะนั้นฝ่ายหญิงก็เลือกได้อีก ห้า วิธีเช่นกัน เพราะฉะนั้นจึงนำ หก คูณด้วย ห้า ก็จะได้เท่ากับจำนวนวิธี นั่นก็คือ สามสิบ วิธีนั่นเองค่ะ น้องๆคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เราพิจารณาที่จำนวนคนแล้วก็เงื่อนไขที่เขากำหนดมาว่าเขาต้องการผู้ชายหนึ่งคนนะ ผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะ จากจำนวนผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่โจทย์กำหนดให้ จึงได้เท่ากับ สามสิบ วิธีค่ะ สำหรับทั้ง สี่ ข้อในแบบฝึกหัดที่เราได้ทำไปแล้วคุณครูเชื่อว่าน้องๆสามารถทำแบบฝึกหัดแล้วก็เกิดทักษะได้อย่างมากมายเกี่ยวกับความน่าจะเป็นกันไปแล้วนะคะสำหรับในเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันค่ะ ไปพบกันในเบรกต่อไปค่ะ สำหรับในเบรกนี้นะคะ คุณครูจะพาน้องๆมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่แบบฝึกหัดข้อนี้เลยนะคะจงเขียนแผนภาพต้นไม้ เพื่อแสดงผลที่เกิดขึ้นจากการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสี่ครั้ง ว่าจะมีจำนวนวิธีที่แตกต่างกันไปได้กี่วิธีค่ะ โดยมีเงื่อนไขทั้งหมด ห้า เงื่อนไขดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะ ไม่มีหน้าหัวเกิดขึ้นเลย เงื่อนไขที่สองบอกว่ามีหน้าหัวเพียงหนึ่งครั้ง เงื่อนไขที่สามบอกว่ามีทั้งหน้าหัวแล้วก็หน้าก้อยอย่างละสองครั้ง ส่วนเงื่อนไขที่สี่บอกว่ามีหน้าหัวสามครั้ง แล้วก็เงื่อนไขที่ห้าบอกว่ามีหน้าหัวสี่ครั้ง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาวาดแผนภาพต้นไม้เลยนะคะ ครั้งที่หนึ่งโอกาสที่เกิดขึ้นก็จะเป็นหัวกับก้อย ครูขออนุญาตแทนสัญลักษณ์ให้ H แทนเหรียญที่ออกด้านหัว แล้วก็ T แทนสัญลักษณ์ที่ออกด้านก้อยนะคะ เราเริ่มเลยหัวนะคะก็คือ H แล้วก็ก้อยคือ T นะคะ เพราะฉะนั้นครั้งแรกโอกาสที่เกิดขึ้นคือหัวกับก้อย ครั้งที่สองโอกาสที่เกิดขึ้นก็คือหัวกับก้อยเหมือนกัน ส่วนครั้งที่สามโอกาสที่เกิดขึ้นก็คือหัวกับก้อยเหมือนกัน ส่วนครั้งที่สี่โอกาสที่เกิดขึ้นในการโยนเหรียญก็จะมีหัวกับก้อยเหมือนกัน ทีนี้เรามาเริ่มเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนี้นะคะ ครั้งที่หนึ่งก็จะได้เป็นหัว หัว แล้วก็หัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เขียนในรูปสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น H H H แล้วก็ H นะคะ ต่อมาค่ะ เหตุการณ์ที่สองที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็น H H H แล้วก็ T นะคะ ออกก้อยหนึ่งครั้งนะคะ ต่อมาเหตุการณ์ที่สามนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็น H H T แล้วก็ H นะคะ เหตุการณ์ต่อมาคือ H H แล้วก็ T T นั่นเองค่ะ เหตุการณ์ต่อมาคือ H T H S เหตุการณ์ต่อมาจะได้เป็น H T H แล้วก็ T แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น H T T แล้วก็ H แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่ออกในหน้าหัวก็จะได้เป็น H แล้วก็ T T T นั่นเอง ตอนนี้นะคะสำหรับในกรณีที่เหรียญแรกเนี่ยออกเป็นหัวหรือว่า H เนี่ยเสร็จละ เดี๋ยวเรามาพิจารณากันที่เหรียญครั้งที่หนึ่งนะคะ ออกเป็นก้อยกันบ้างก็จะได้เป็น T H H H นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อมานะคะ T H H T เหตุการณ์ต่อมาก็จะเป็น T H T แล้วก็ H นะคะ เหตุการณ์ต่อมาจะได้เป็น T H T T แล้วก็เหตุการณ์ต่อมานะคะก็จะได้เป็น T T H H นะคะ เหตุการณ์ต่อมาได้เป็น T T H T อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะก็จะเป็น T T T แล้วก็ H ส่วนเหตุการณ์สุดท้ายออกก้อยหมดเลยนะคะ ก็จะเป็น T T T แล้วก็ T โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ ห้า เงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ตอนนี้น้องๆได้สร้างแผนภาพต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้ว ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสี่ครั้งโอกาสที่เกิดขึ้น มีอะไรบ้างตามแผนภาพที่เราทำไปเมื่อสักครู่ เรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์เงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะ ไม่มีหน้าหัวออกเลย น้องๆลองพิจารณาดูจากแผนภาพสิคะว่า มีเหตุการณ์ใดบ้างที่ไม่มีหน้าหัวออกเลย เหตุการณ์ไหนคะ นั่นก็คืออะไรคะ T T T แล้วก็ T เพราะฉะนั้นมีกี่เหตุการณ์คะที่เกิดขึ้น หนึ่ง วิธีใช่ไหมคะ หรือว่า หนึ่ง เหตุการณ์ นั่นหมายความว่าข้อแรกเงื่อนไขที่กำหนดนั่นก็คือว่าไม่มีด้านหัวออกเลย มีทั้งหมด หนึ่ง วิธีด้วยกัน ต่อไปไปดูเงื่อนไขที่สองนะคะสำหรับเงื่อนไขที่สองโจทย์บอกว่ามีหน้าหัวเพียงหนึ่งครั้ง ออกหน้าหัวเพียงหนึ่งครั้งในการโยนทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรบ้างคะ มาดูซิอันไหนเอ่ย อันนี้ใช่ไหมคะ H แล้วก็ T T T อันต่อมาคืออะไรคะ T H T T อีกอันนึงคืออะไรคะ T T H แล้วก็ T ส่วนอีกหนึ่งอันก็คือ T T T แล้วก็ H ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มีหน้าหัวออกเพียงหนึ่งครั้งก็จะได้ทั้งหมด สี่ วิธีด้วยกันค่ะ เราเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเงื่อนไขข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สอง เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขข้อที่สาม โดยโจทย์บอกว่าออกหน้าละสองครั้งก็คือหัวสองครั้งแล้วก็ก้อยสองครั้ง มาดูซิว่ามีกี่เหตุการณ์ อันแรกนะคะ H H T T อันต่อมา H T H T ได้สองแล้วนะ อีกอันนึงคือ S T T H สามแล้ว แล้วก็ T H H T อีกอันนึงคือ T H T H แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ T T H H เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ออกหน้าละสองครั้งจึงมีด้วยกันทั้งหมดกี่อันคะ หก วิธี ยากไหมคะสำหรับเงื่อนไขที่ผ่านมาทั้งสามเงื่อนไขไม่ยากเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในเงื่อนไขที่สี่กันค่ะสำหรับเงื่อนไขที่สี่โจทย์บอกว่ามีหน้าหัวออกสามครั้ง โอ้ หัวตั้งสามครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีกี่เหตุการณ์นะคะ ที่ออกหัวสามครั้ง น้องๆลองนับดูสิคะ ก่อนที่ครูจะเฉลยว่าได้ทั้งหมดกี่วิธี กี่วิธีคะ เริ่มนะคะ อันแรกก็จะเป็น H H H แล้วก็ T อันต่อมา H H T H อันต่อมาคืออะไรคะ H T H H แล้วก็ T H H H โอเค นั่นหมายความว่าเราก็จะได้ทั้งหมดสี่วิธีนะคะ ยากไหมเอ่ย ส่วนข้อสุดท้ายหรือว่าเงื่อนไขที่บอกว่ามีหน้าหัวทั้งหมดสี่ครั้งก็คือไม่ว่าจะโยนกี่ครั้งในสี่ครั้งโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะออกในหน้าหัวเสมอ น้องๆลองโยนเหรียญสิคะว่าจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเป็นหน้าหัวเนี่ยสี่ครั้งได้มีโอกาสมากน้อยเพียงใดนะคะ เพราะฉะนั้นมีกี่อันคะน้องๆคะจากการดูจากแผนภาพ เพียงหนึ่งอันเท่านั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการโยนที่จะได้หน้าหัวทั้งสี่ครั้งจึงมีเพียงแค่หนึ่งวิธีเท่านั้นค่ะ น้องๆคะสำหรับในโจทย์ข้อนี้นะคะ กับห้าเงื่อนไขครูเชื่อว่ามันอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าค่อยๆทำทีละเงื่อนไขไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ละเงื่อนไขครูเชื่อว่าน้องๆสามารถทำได้ เดี๋ยวเราลองไปดูในข้อต่อไปกันเลยนะคะ ว่าน้องๆอ่ะจะสามารถทำได้หรือเปล่า สำหรับในโจทย์ข้อต่อไปนะคะ จะเป็นการทดลองสุ่มโดยให้น้องๆเนี่ยฝึกการเขียน sample space แล้วก็เหตุการณ์ที่น้องๆสนใจนะคะ โดยข้อแรกนะคะ ได้หัวสองเหรียญจากการโยนเหรียญสองครั้งก็คือออกเป็นหน้าหัวเนี่ยสองครั้งจากการโยนเหรียญ น้องๆคะ ในการโยนเหรียญเนี่ยนะคะสองเหรียญหนึ่งครั้งเนี่ยโอกาสที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างคะ เราเขียน sample space ก่อนเลยมีอะไรบ้างคะ หัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อย เพราะฉะนั้น sample space ของเราจะประกอบไปด้วย สี่ วิธีหรือว่า เอ็น เอส เท่ากับ สี่ ใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่เราสนใจโจทย์ว่าไงนะคะ ออกหัวทั้งสองเหรียญ นั่นหมายความว่าก็จะต้องได้ เอช เอส หรือว่าหัวหัว เพราะฉะนั้นโอกาสที่เกิดขึ้นมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นคืออะไรคะ สูตรว่าไงคะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ เอ็น อี มีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะเหตุการณ์ที่เราสนใจออกหน้าหัวทั้งสองเหรียญมีเพียงหนึ่งเดียว ส่วนด้วย sample space ก็คือจำนวนที่เกิดขึ้นทั้งหมดมีทั้งหมดสี่ใช่ไหมคะ จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ น้องๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดข้อต่อมาเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้น้องๆ เขียน sample space แล้วก็เหตุการณ์ที่สนใจจากการทดลองครั้งนี้นะคะ โดยเขาสนใจบอกว่าได้ผลรวมบนแต้มของหน้าลูกเต๋าเป็น สอง หรือ หก จากการโยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกัน หนึ่ง ครั้ง เพราะฉะนั้นโอกาสที่เกิดขึ้นนะคะ ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาเขียน sample space คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นอะไรบ้างคะ ถ้าโยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอกาสที่เกิดขึ้นเป็นอะไรคะ แผนภาพต้นไม้ที่เราเคยเขียนกันมา หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอะไรคะ หก หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นจำนวนของ sample space หรือว่าเซตของ S เนี่ยนะคะ ก็จะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สามสิบหก ถูกไหมคะ เพราะว่าเราสนใจเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมด เพราะฉะนั้น เอ็น เอส จึงเท่ากับ สามสิบหก ทีนี้ค่ะ เรามาพิจารณาที่เหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือได้แต้มเป็น สอง หรือ หก นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแต้มที่มีผลรวมเป็น สอง น้องๆว่าเกิดจากอะไรบ้างคะ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ได้ สอง มีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นจึงได้แต้ม หนึ่ง หนึ่ง แล้วอะไรเอ่ยที่ได้ หก บ้างคะ เริ่มจาก หนึ่ง ห้า แล้วมีอะไรอีกคะ สอง สี่ สาม สาม สี่ สอง แล้วมีอะไรอีกคะ ห้า หนึ่ง เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะ หรือว่าเซตของ E หรือว่า Event นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง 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 ห้า สอง สี่ สาม สาม สี่ สอง แล้วก็ ห้า หนึ่ง รวมเป็นกี่เหตุการณ์คะที่เกิดขึ้นมีทั้งหมด หก วิธีด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูอยากรู้ความน่าจะเป็นของโจทย์ข้อนี้เพิ่มเติมจากโจทย์เนาะ เพราะโจทย์ให้เขียน sample space แล้วก็เหตุการณ์ที่เราสนใจ ถ้าครูอยากให้น้องๆหาความน่าจะเป็นใช้สูตรว่าอะไรคะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น อี ของเราคือจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหรือว่า event นะคะ ก็จะเท่ากับ หก ส่วนด้วย sample space คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คือ สามสิบหก เพราะฉะนั้นจึงเท่ากับเศษหกส่วนด้วย สามสิบหก ก็คือความน่าจะเป็นเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองค่ะ สำหรับในเบรกนี้นะคะ คุณครูเชื่อว่าน้องๆเนี่ยสามารถที่จะเขียน sample space แล้วก็เหตุการณ์ หรือว่า event ที่น้องๆสนใจหรือว่าที่โจทย์กำหนดได้แล้วนะคะสำหรับในเบรกหน้านะคะ คุณครูจะพาน้องๆไปหาความน่าจะเป็นจากโจทย์กันค่ะ เดี๋ยวไปพบกันในเบรกหน้าค่ะ สำหรับในเบรกนี้นะคะ เราจะลองมาหาค่าของความน่าจะเป็นในการหา sample space event กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ โจทย์กำหนดให้ ถ้า S นะคะ หรือว่า sample space เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า โดยกำหนดให้ อี หนึ่ง หรือว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ เท่ากับ ศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็ แปด อีเวนท์ที่สอง เท่ากับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า อีเวนท์ที่สอง เท่ากับเซตของ สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า และ อีเวนท์ที่สี่ นะคะ เท่ากับ หนึ่ง หก แล้วก็ เจ็ด โจทย์บอกว่าให้น้องๆหาสมาชิกของ Sample Space ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะสำหรับโจทย์ข้อแรกนะคะ คือการหาเหตุการณ์ที่หนึ่ง Union กับเหตุการณ์ที่สาม สำหรับเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ก็คือ อี หนึ่ง Union กับ อี สาม นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็ แปด Union กับ สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นเซตที่ได้ถ้าตัวไหนซ้ำกันครูก็จะตัดออกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เป็นเซตของ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ แปด ค่ะ มาดูกันที่ข้อต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่ง intersect กับเหตุการณ์ที่สอง น้องๆพิจารณาดูที่ อี หนึ่ง กับ อี สอง นะคะ อี หนึ่ง ของเราประกอบไปด้วย ศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็ แปด ส่วน อี สอง ประกอบไปด้วย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า มีอะไรซ้ำกันบ้าง มีสมาชิกตัวไหนซ้ำกันบ้างคะ intersection เราเอาในส่วนที่ซ้ำกัน มีตัวไหนซ้ำไหมคะ ถ้าไม่มีคำตอบคืออะไรคะ เซตว่างนั่นเองค่ะ เราก็เขียนเครื่องหมายเซตหรือว่าเครื่องหมายตัวฟรีแบบนี้ก็ได้นะคะ คือเซตว่าง ต่อไปนะคะ โจทย์ข้อที่สามบอกว่า จงหา อี สาม complement complement ก็คือเอาทุกตัวที่อยู่ใน universe แต่ว่าไม่ได้อยู่ใน อี สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้น อี สาม ของเรามีอะไรบ้างคะ สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่าเราไม่เอาเซตที่อยู่ใน อี สาม นั่นคือ complement เพราะฉะนั้น อี สาม complement ก็จะประกอบไปด้วย ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า นะคะ complement เนาะอยู่ใน universe แต่ว่าไม่อยู่ในเซตนั้น ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ โจทย์บอกว่า อี สาม complement intersect กับ อี สี่ วงเล็บนะคะ intersect กับ อี สอง ทีนี้เราได้หา อี สาม complement ไปแล้วจากโจทย์เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะได้ อี สาม complement ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ใช่ไหมคะ intersect กับ อี สี่ อี สี่ intersect กันมีอะไรเป็นสมาชิกของ อี สี่ บ้างคะ หนึ่ง หก เจ็ด ใช่ไหมคะ มีอะไรซ้ำกันบ้างเอ่ยใน อี สี่ กับ อี สาม complement ก็คือมีทั้ง หนึ่ง แล้วก็ หก แล้วก็ เจ็ด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบในวงเล็บของ อี สาม complement intersect กับ อี สี่ คือเซตของ หนึ่ง หก แล้วก็ เจ็ด แต่ยังไม่จบค่ะสำหรับข้อนี้โจทย์ให้หาอะไรต่อนะ intersect กับ อี สอง อี สอง ของเรามีอะไรซ้ำกับ หนึ่ง หก เจ็ด บ้าง เซตของ อี สอง ประกอบไปด้วย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า มีอะไรซ้ำกันบ้างคะ มีเซตของ หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงเท่ากับเซตของ หนึ่ง กับ เจ็ด นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อที่ ห้า ต่อเลยนะคะ S ก็คือ sample space ของเรา intersect กับ อี สาม จากนั้นทั้งวงเล็บนะคะ เอาไปหา complement น้องๆ คะ sample space intersect กับ อี สาม นั่นก็คือเซตของ อี สาม นั่นเองค่ะ แต่จากนั้นให้น้องๆ อ่ะเอาไปหา complement เพราะฉะนั้นเซตของ อี สาม เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรคะ สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ไม่ใช่ สอง สาม สี่ ห้า แต่อยู่ใน sample space ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ข้อ ห้า เสร็จแล้วไม่ยากใช่ไหมคะ มันเริ่มมี complement เยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันที่ข้อ หก เลยค่ะ อี หนึ่ง complement intersect กับ อี สอง complement จากนั้นใส่วงเล็บนะคะ แล้วก็ไป intersect กับ อี สาม complement เราเริ่มกันที่ อี หนึ่ง complement ก่อน น้องๆ คะ อี หนึ่ง complement ได้เป็นอะไรคะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า ใช่ไหมคะ ส่วน อี สอง complement ก็จะเป็น ศูนย์ สอง สี่ หก แล้วก็ แปด จากนั้นเราเอาเซต อี หนึ่ง complement มา intersect กับ อี สอง complement สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ อี หนึ่ง complement กับ อี สอง complement มันมีอะไรซ้ำกันไหมคะ มีสมาชิกตัวไหนซ้ำกันไหมคะ ไม่มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดเป็นอะไรคะ เซตว่างใช่ไหมคะ จากนั้นเมื่อเซตว่างไป intersect กับ อี สาม complement โอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรซ้ำกันไหมคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่มีอะไรอยู่ในเซตเลย เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคำตอบของข้อ หก คืออะไรคะ เซตว่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วคำตอบของข้อ หก คือเซตว่าง น้องๆ คะสำหรับใน อี พี นี้นะคะ น้องๆ ได้ทำแบบฝึกหัดตะลุยโจทย์ไปกับคุณครูนะคะ ในเรื่องของทดลองสุ่มนะคะ รวมถึงการหา sample space แล้วก็เหตุการณ์หรือที่เราเรียกว่า event รวมถึงในการหาค่าของความน่าจะเป็นโดยใช้สูตร พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เชื่อว่าน้องๆ น่าจะสนุกสนานไปกับการทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการสนุกคิดคณิตม.ปลายนะคะ กับคุณครูโปเต้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ